บรรยากาศยามเช้าของตลาดนัดโคกระพือบ้านป่าหาดอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ เช้าวันอังคารที่ 22 เมษายน 2568 พี่น้อง หลังเทศกาลใหญ่แล้วครับหลังเทศกาลสงกรานต์ก็ตลาดแนวไทยพื้นเมืองแบบนี้ก็ คงจะเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับเปลี่ยนธีมไปแล้วนะจาก วัวที่ เฉลิมฉลองสำหรับเทศกาลกลายมาเป็นวัวสายเลี้ยงนะครับแบบนี้นะฮะแล้วตลาดวัวรายย่อยแบบนี้น่าสนใจครับว่าหลังสงกรานต์จะเป็นยังไงครับ เนี่ยฮะส่วนใหญ่นายฮ้อยที่มาก็จะแบบนี้ครับนายฮ้อยรถกระบะนะที่นี่นะครับ หลังสงกรานต์ฝนตกมาดีมากครับช่วงนี้นะครับตกทุกวันที่จังหวัดน่านนะครับฝน ดีหญ้าก็เขียวแล้วก็ ที่น่าสนใจคือจะมีเกษตรกรเข้าหาวัว มาเลี้ยงมากน้อยขนาดไหนอันนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจ วันนี้ก็คงจะ เห็นทิศทางแล้วเห็นทิศทางว่า ความคึกคักในช่วง3 เดือนที่ผ่านมานั้นยังจะต่อเนื่องหรือเปล่า นายฮ้อยเสื้อแดงนี่ ฮ้อยแจ็คนะครับฮ้อยแจ็ควังประจบก็จับวัวใหญ่ส่งวังประจบวันนี้ก็คงจะ ยังมาหาวัวส่งวังประจบนะครับ เอาทุกท่าน ก็ขอให้ แต่ว่าเท่าที่ผมได้สัมผัสดูผมว่าเกษตรกรเองก็ยังรู้สึกจะเฉยๆอยู่นะครับถึงแม้ว่าราคาวัวจะเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น ก็ต้องติดตามกันต่อไปพี่น้อง ตามพี่ต้อมไปดูตลาดป่าหัดวันนี้กันครับ พี่สลาทนบ้านเรืองตำบลเรืองอำเภอเมืองน่านนะครับก็ แม่ดูฮะวันนี้เสนอวัวสายเลี้ยงตั้งแต่ เปิดเฟรมเลยแล้วกันพี่น้อง นี่ลูกอันนี้ลูกสาวนะครับ ลูกสาวตัวนี้นี่ประมาณสักโอ้โหเกินได้ถึงเมตร 15แล้วนะอายุแค่นี้เองนะครับเกิดจากแม่ ที่เก็บเขาอย่างเรียบร้อยข้างหลังนั้นนะครับแม่เขานี่ได้ถึงเมตร 35นะฮะ เป็นวัวเฟรมใหญ่เลย แต่ก็ผอมอยู่ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพี่สลาทน พี่ชายท่านเมื่อกี้เปิดราคา 20,000 บาท เนี่ยคู่นี้20,000 บาทนะครับ ส่วนแบบนี้ก็วัวพี่เขาเหมือนกัน แม่นี้10,000 เดียว แม่นี้ประมาณสักเมตร 25ส่วนไทยเมืองแท้ๆเนี่ย 8,000 บาทนะครับเนี่ยแบบนี้ 8,000 8,000 10,000 คู่แม่ลูก ท่านใดจะสวนตลาดช่วงนี้น่าสนอยู่ครับนี่ราคาให้ต่อ แม่เขาเป็นบัวเฟรมใหญ่แล้วลูกก็ได้จากแม่ด้วยนะครับแม่ใหญ่แน่ลูกแบบนี้ ขอให้ส่งน้ำเลี้ยงดีๆครับ คู่แม่ลูกลูกตัวเมียคู่นั้น 20,000 แม่นางแม่นี้ 10,000 แล้วก็แม่ไทยเมือง 8,000 บาท พี่สลาทนท่านอยู่บ้านเรืองตำบลเรืองในอำเภอเมืองน่านนะครับ วันนี้ผมเริ่มรายการที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่พี่สโรจน์ท่านไป ส่วนใหญ่แล้วพี่สโรจน์ท่านจะอยู่ประจำการทางสารคามนะครับวันนี้มา แม่สาวสายเลี้ยง เปิดเฟรมมา2เฟรมนี่ทุกท่านจะเห็นเลยว่าพอช่วงหลังสงกรานต์ นายฮ้อยก็จะต้องเน้นวัวที่เป็นสายเลี้ยงมากขึ้นนะครับดูฮะแม่สาวคู่นี้ นะ แม่สาวคู่นี้นะครับสีได้หุ่นได้ทุกอย่างรวมทั้งแม่นี้ด้วยนะครับราคาที่พี่สโรจน์ท่านเปิดตัวละ 18,000 นะพี่นะ
18,500
18,500 ทุกท่าน 18,500 งามทั้ง3ตัว
เอาไปได้เลย
งามทั้ง3ตัวครับ
ปุ้น
นี่ น่าจะได้ เมตร 3หรือ หย่อนหน่อยแต่ผมว่าได้ทุกตัวเนี่ยดูฮะงามทุกตัว นะครับแม่ราคา 18,500 เออท่านใดเก็บบัวงามไปสายบามันแดงนะครับ นี่ตัวนี้นี่หน้างามมากนี่หน้างาม 18,500 18,500 แล้วก็ตัวนี้ลูกกระทบหน่อยๆ 18,500หาวัวงามนี้ต้องท่านเลยพี่สโรจน์ท่านอยู่บ้านพรมอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวลองไปถามราคาพร้อมๆกันเลยนะฮะทุกท่านนะโอ้ยเจ้าหน้ามุ้ย โอ้โหเจ้านี้ พี่งัดแบบนี้เท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
20,000ล็อกอยู่
20,000ราคาร้อง ตัวนี้ฮะ เนาะ พ่อพันธุ์เกรดไทยเมืองอะ <laughs> หุ่นมันได้นะหุ่นมันได้แต่ไม่สูงนะครับประมาณสัก เมตร 15เมตร 20เนาะประมาณนี้ครับ 20,000โอ้วันนี้นายฮ้อยทุกคนนี่ เอาวัวสายเลี้ยงมาทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าช่วงนี้ก็วัวเทศกาลมันผ่านไปแล้วแม่แดงเท่าไหร่พี่แม่แดงเงี้ย ตัวนี้เป็นแม่สาวอยู่นะครับสูงก็เกินเมตร 25ครับผม เกินเมตร 25ผู้หางสวยดีแล้วก็สีก็ใช้ได้ พี่งานท่านเปิดตัวนี้นะครับ 15,000 บาทแล้วก็เพียบเลยละวัวพี่เขานะเล่ไทยๆแบบนั้นเท่าไหร่เล่ไทยๆเนี่ย
กูนะครับห้อง13,000เนี่ย
โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> คู่นั้นนะครับ คู่นั้นคือแม่โน้นแม่ลายด่าง ก่านเสือตัวนั้นนะฮะตัวในนั่นแต่สูงผอมเมตร 30ได้ตัวนั้นกับแม่ไทยเมืองไม่ใช่แม่เล่เมืองตัวเนี้ย 13,000พระเจ้าช่วยคู่นี้นะครับโอ้โหราคา เห็นไหมฮะราคาวัวแม่นางนี่ยัง ไม่ได้ไปไหนนะทุกท่านไม่ต้อง โอ้โหวันนี้พี่งัดมาคู่สวยคู่นี้ คู่นี้เป็นคู่หรือพี่หรือขายเป็นตัว
เป็นคู่ก็ได้เป็นตัวก็ได้
เท่าไหร่แบบนี้พี่
ห้องอยู่ตัว11หนึ่งครับ
โอ้โหเอา ตัวนี้เป็นแม่นางแล้วนะครับ น่าจะมีลูกแล้วทั้งคู่เนาะพี่เนาะ
บ่มีเดียวครับ
แม่สาว แม่สาวครับแม่สาววัยพร้อมผสมคู่นี้ตัวละ 10,000 ราคาเปิด ความสูงนี่เมตร 30เมตร 35ด้วยนะครับคู่นี้นะ <laughs> น่าจะมาด้วยกันเข้าคู่กันดี ตัวละ 10,000 นะครับส่วนเล่ลายเสือตัวนู้นเท่าไหร่แบบนู้น
ตัวนั้นก็10,000เหมือนกัน
10,000เหมือนกันตัวนั้นสูงครับตัวนั้นเมตร 35แต่ผอมอยู่มาก 11,000 บาทแล้ว2ตัวนี้ก็ ตัวละ 11,000 บาทนะครับ3ตัวเนี้ยตัวละ 10,000 วัวลูกผสม3ตัว คู่นี้วัวลูกผสมบามันแต่ตัวโน้นเป็นลูกผสมเล่เอาส่วนพวกนี้ก็คู่หลังนั่นน่ะ 13,000 ราคาเป็นไปได้ตัวนี้ 15,000 แล้วก็ ตัวนี้ 20,000 ลองโทรหาพี่ชายท่านนี้นะครับท่านอยู่พี่งัดพี่งัดเนี่ยท่านอยู่บ้านแหนตำบลผาตออำเภอท่างผาครับ วันนี้มาถ่ายวัวสบายตาเลยพี่น้อง <laughs> สบายตาคืออะไรรู้ไหมพอหญ้ามันสดใช่ไหมวัวก็ดูเนี่ยฮะ วัวก็ดูสบายเนาะมันได้กินอิ่มครับ คนชอบวัวก็เห็นวัวกินอิ่มเราก็สบายใจดี <laughs> นี่กลุ่มวัวของทาง ป่าเป่งบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับ เจ้าตัวเล็กสุดเนี่ย 6,500 บาทแม่นางงัวไทยเมือง ใหญ่ขึ้นมาหน่อยตัวหมื่นพันนะตัวดำนะผู้หนุ่มลูกผสมสูงประมาณ 1.15 เมตรนะ 10,000 นะครับ ตัวนี้ 10,500 ตัวนี้ 10,500ผอมบางอยู่นะนี่ตัวนี้นะครับแต่หุ่นดีแต่ว่าผอม 10,500ส่วนตัวหลังนั่นก็ 10,000 นะครับ ตัวนั้นได้ถึง1.25 เมตรแต่ว่าหุ่นแบบนั้นนะครับหุ่นลอยๆ หุ่นลอยๆ 10,000 อ้าว สี่ตัวนี้งัวท่าน ป่าเป่งบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับ ลุงรันบ้านฝายมูลอำเภอท่างผานี่ต้อง สไตล์นี้แหละท่านนะครับคัดหน่อยนะวัวนี่ต้องแบบนี้คัดวัว นะ วันนี้ท่านมา4ตัว นะครับตัวละ 17,000 บาทเห็นไหมฮะราคาวัวหนุ่ม มันทะยานขึ้นมาไกลจริงๆเนาะไม่กลับแล้วล่ะครับวัวหนุ่มนะวัวหนุ่มไซส์แบบนี้ ไซส์กลางขึ้นใหญ่นี่ไม่กลับแล้ว4ตัวนี้นอนตัวหนึ่งเนี่ยนะนอนตัวหนึ่งยืน3ตัวนี่ สูงได้1.25 เมตรทุกตัวนะครับสูงได้1.25 เมตร หรือว่า1.20 เมตร 1.20 เมตรถึง1.25 เมตร นี่แบบนี้นะ โอ้ตัวนี้ หนา ตัวละ 17,000 บาทลุงรันให้ต่อนะครับเอาท่านใดชอบวัวหนุ่มไป นี่ไงลุงรันอยู่นี่ นี่ เอาลุงรัน 17,000 นี่ขายเลย โอ้โทษทีทุกท่านราคานี้จะเป็นราคาที่พ่อเขาจะขายเลยนะครับไม่ใช่ราคาให้ต่อนะ ลุงรันอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผาเป็นพ่อค้าวัวรายใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของเมืองน่านเลยตั้งแต่อดีตมาแล้ว สุดยอดลุงรันเนี่ยนะครับ ร่ำรวยจากการค้าวัวเลย <laughs> พูดต่อหน้าเลย จริงจังมากนะครับเอาเนี่ยทุกท่านตัวละ 17,000 มี4ตัวท่านใดจะดูวัวเซตนี้ก็ โทรหาพ่อเขาก่อนนะครับ นี่พี่สลาวัน นี่กึ่งพ่อค้านะครับท่านทำเขียงเนื้ออยู่ที่บ้านบอนตำบลสถานอำเภอปัว แม่สาวใหญ่ใบพร้อมผสมคู่งามเลย นะครับคู่งามเลยฮะ โอ้โหคู่นี้ เอา ท่านใดจะ หาบัวเลี้ยง ท่านใดจะหาบัวเลี้ยงในช่วงหน้าฝนนี้นะครับสูง1.30 เมตรตัวใน1.35 เมตรตัวในสีชัดกว่า พี่สลาวันลาบขมเท่าไหร่พี่ 33,000 บาทคู่นี้นะครับ แม่สาวใหญ่ใบพร้อมผสมมาสายนี้ต้องไปบาร์มันแดงแจ่มๆนะครับ 33,000 บาทเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตา นี่ นี่แบบนี้ ตัวหลังเป็นลูกกระทบหน่อยๆเอาละทุกท่านแจ่มๆฮะลองโทรหา น้องปักพี่สารวันนะครับ เรามาดูควายแต่เช้าเลยนะครับช่วงหน้าฝนก็ควายสายเลี้ยงก็เยอะเลยฮะคู่แม่ลูก ควายพี่เหี่ยมบ้านหลวงนี่มาประมาณสัก 4-5 คู่เลยทุกท่าน นี่ แม่นี้นะครับแม่นี้ลูกโตแล้วนะ ลูกโตแล้วนี่คู่นี้นะครับลูกตัวผู้ คู่ละ 21,500 แม่ประมาณ1.25 เมตรแม่นะโครงสร้างดีนะโครงสร้างดีใช้ได้เลยฮะเห็นไหม เป็นวัวเป็นควายเฟรม ในความเห็นผมนี่น่าถ้าท่านใดจะเลี้ยงควายสาวนี่ตอนนี้ไม่ต้องนะต้องเลี้ยงควายคู่แม่ลูกไปเลยนะครับราคามันยังเนี่ย ราคาเปิดคู่ละ 21,500ลูกตัวผู้นะครับลูกตัวผู้ทั้งคู่นี่2คู่นะครับ พวกนี้ก็ โอ้ไม่รู้ไหนเป็นไหนแล้วทุกท่านคือมันเยอะแบบนี้ตัว 13,000นะครับผู้เดียว คือมีคู่แม่ลูกอยู่5คู่ทุกท่านราคาเดียวกันเลยนะครับนั่นนะลูกน้อยพวกเนี้ยไม่รู้แม่ไหนคะเนี่ย คู่ละ 21,500 ลูกตัวเมียก็มีลูกตัวผู้ก็มี นะครับ เอ้าคู่นี้ไอ้คู่นี้มันลูกตัวเมียนะเนี่ย 21,500 ส่วนคู่นี้ลูกตัวผู้ราคาเดียวกัน นะครับก็มีตั้งแต่ไอ้พวกเดียวๆนะครับพวกเดียวๆพวกนี้ตัว 13,500 นี่ นะครับ 13,500 ทั้งผู้ทั้งแม่นะ ควายนี่ยังไงเราก็ต้องมาดูเองครับเพราะว่ามันจะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะ บางตัวก็อาจจะ มั่นท้ายบางตัวก็อาจจะมันมีตำราควายด้วยเนาะสำหรับสายเลี้ยงนะครับเขามีตำราควายกันด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องมาดูกัน ผมไม่รู้จะโฟกัสยังไงทุกท่าน <laughs> แต่ตัวใหญ่ๆแม่เดี่ยวใหญ่ๆนั้นตัวละ 17,500 นะครับ แม่เดี่ยวที่ไม่มีลูกนะแต่ถ้ามีลูกแบบนี้ก็คู่ละคู่แม่ลูกนะครับ 21,500 พี่เหี่ยมใส่หมวกนั่นนะนั่นแหละพี่เหี่ยมนะ นายหัวใหญ่จากอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านครับ ราคาขายเลยคู่นี้คือ ตัวละ 9,000 บาทผู้ตัวแม่ตัว ซ้ายมือนี่ ควายแม่สาวน้อยสูงสัก เมตรถึงเมตร 10ขวามือก็เหมือนกันแต่ขวามือนี่ผู้หนุ่มนะครับผู้หนุ่มน้อย ราคาขายเลยนะครับตัวละ 9,000 บาท ฮอยเอสท่านอยู่บ้านปงตำบลเจดีย์ชัยอำเภอปัว วันนี้ก็ดูเหมือนกับหลังนัดแรกหลังสงกรานต์สำหรับตลาดป่าหัดก็ยังมากันน้อยอยู่นะครับแต่ละคนก็มากันน้อยอยู่แล้วก็ ยังเชิงวันนี้นะครับยังเชิงว่าจะตลาดจะไปทางไหนดีนะครับ หลังจากที่ใส่กัน4x100เลยช่วงก่อนสงกรานต์เอาละสองตัวนี้ผู้ตัวแม่ตัวนะครับนี่น้องชายท่านนี้ น้องเอส ตัวละ 9,000 บาทราคาที่ขายเลยครับ พ่อสงบ้านศพกรอำเภอเชียงกลางมา3ตัวนะครับวัวไซเลี้ยง เดี๋ยวนี้ผมอยากให้แบบว่าท่านที่แบบเลี้ยงวัวแบบระยะสั้นๆเลี้ยงวัวผู้หนุ่มแบบนี้ดีกว่านะครับ เนี่ยคู่นี้25,000ราคาตัวละ12,500วัวลูกผสมสูงประมาณ ผมว่าน่าจะได้เมตร 20หรือเกินแล้วนะเนี่ยคู่นี้นะครับ เนี่ย วัวลูกผสม ตัวนี้หน้าตาออกไทยหน่อยแต่ตัวในนั่นนะหน้าตาดี25,000นะครับ เลี้ยง4 เดือน6 เดือนแต่อันนี้ก็อยู่ที่ราคาต่อรองนะคู่25,000ส่วนเจ้า หนุ่มใหญ่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย24,000ตัวนี้น่าจะได้เมตร 3แล้วฮะ เมตร 3ราคานี้พ่อเขาให้ต่อนะครับ อายุดีงามทุกอย่างตัวนี้ <laughs> หนอกสวยมาก ตัวนี้24,000แล้วก็คู่นี้25,000พ่อสงท่านอยู่บ้านสุกรอำเภอเชียงกลางนะครับ คู่นี้ไม่สูงนะ <laughs> หนุ่มไทย2ตัวหน้าตาน่ารักเหมือนกันแต่ไม่แคระนะครับแต่ไม่แคระหน้าตาเขาเป็นวัวทรงเตี้ย นี่ วัวดงจวนบ้านดอนตาลอำเภอท่างผาท่านเปิดอยู่นะครับ25,000 บาท เอา 25,000คือตัวนี้นะครับตัวนี้หุ่นดีเลยเป็นหนุ่มไทยที่หุ่นดีแล้วก็เนี่ยจะขึ้นโคมเพื่อนเนี่ยมาด้วยกันนะ เนี่ย25,000ครับ25,000 บาท ลองโทรหาท่านดูนะทุกท่านนะวัวหนุ่ม ก็ แม่สมบูรณ์ขึ้นเลยเนาะได้หญ้าแต่ละตัวได้หญ้านี่อย่างนี้เลยนะช่วงนี้25,000ครับคู่นี้ โอ้ยใบโทษทีฮะวัวไซเลี้ยงหน้าฝนเข้าตลาดเพียบเลยตอนนี้ 10,500แบบนี้วัวอุ้ยท้วน 10,500นะครับประมาณเมตร 10 เซนนะแบบนี้วัวน้อยวัวหนุ่มน้อยลูกผสม ส่วนแบบนี้ก็ วัวไทยแบบนี้ก็ 9,500นะนี่อุ้ยท้วนกำลังรับเงินรับทองอยู่นี่จาก เขียงใหญ่เมืองน่าน <laughs> นี่อุ้ยท้วนแจ็คพอตแต่เช้าเลยวันนี้ท่านขายดี อันนี้ 9,500นะครับตัวนั้นก็ 9,500วัวไซส์กลางน้ำนี่ เอาลองเลือกดูทุกท่านที่จะหาวัวเลี้ยงช่วงนี้จะไปทางหนุ่มไทยหรือว่าลูกผสมนิดๆหน่อยๆแต่ที่ผมเห็นสวนตลาดอยู่ตอนนี้ก็จะกลายเป็นว่าซื้อหนุ่มไทย ซื้อหนุ่มไทยนี่อุ้ยท้วนโอ้โหอุ้ยขายกี่ตัวแล้วเนี่ย อ้าวอุ้ยท้วนกำลังรับเงินรับทองอยู่ตัวนี้ก็งัวอุ้ยท้วนนะครับท่านอาจจะ ผูกห่างๆกันหน่อยนี่ 7,500ตัวนี้นะโอเคเลยอยู่ที่ราคาต่อเนี่ย <laughs> หุ่นทุกอย่างแต่มันไม่มีคู่ดูหน้าตาเนาะเป็นลูกผสม สูงประมาณสัก เมตรถึงเมตร 10แล้วนะนี่ 7,500ก็หางัวประมาณนี้แหละครับ 7,500ถึงหมื่นหน่อยๆเนี่ยลองไปหาอุ้ยท้วนนะครับพี่กาท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอน่างผาครับ ลุงรันบ้านฝายมูลเนี่ยฮะที่กำลังแต่งคอวัวอยู่นี่นะ มีคู่งามมา โอ้โห เดี๋ยวจะได้ถามราคาพร้อมกันคือตัวนี้ฮะดูแล้วกันบามันคู่รอ บามันคู่รอนะครับ ลุงรันคู่เท่าไหร่พ่อ
คู่นี้30,000
คู่นี้ราคา30,000 34,000นะครับนี่เอาท่านใดชอบวัวงาม แม่คู่นี้ 34,000ครับผม นี่โอ้โห วัวบามันแดงแจ่มๆลองดูท่านใดยังชอบสายนี้นะลองโทรหาลุงรันดูครับพิกัดท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผา เปิดบามันงามคู่นี้ 34,000 บาทครับราคาวัวหนุ่มมันตึงจริงๆทุกท่านตอนนี้เห็นไหมฮะตั้งแต่เช้าเหมือนกันหมดเลย นะ 34,000 บาทครับ นี่ลุงจวน บ้านดอนตาลอำเภอท่างผา วัว เป็นสัตว์ในตลาด โอ้ยลุงจวนกันเนาะ นี่ตัวเนี้ย วัวก้านะครับวัวแม่สาววัยพร้อมผสมแล้วล่ะ ตัวเนี้ยลุงจวนท่านจะเอา 14,000นะครับ แม่ลุงจวนก็พ่อพันธุ์ในตลาดนี่งามๆเพียบแต่ว่าลุงจวนปรารถนาตัวนี้ <laughs> ตัวดำเนี่ยเป็นวัวพี่แทนบ้านมอนเจ้า 25,000นะครับราคาขายนะครับสูงไอตัวนี้มันวัวมีเอกลักษณ์ วัวมีเอกลักษณ์สูงไม่มากอะสูงประมาณ1.10 เมตรนี่ วัวสายนักสู้ นี่ตัวนี้เจ้า 25,000นี่ลุงจวนเจ้า 14,000แล้วก็ลุงจวนจะ จับแต่งงานที่ตลาดตอนนี้แหละ โอ้ยอันนี้ความชอบส่วนตัวของเจ้าของไม่ใช่อะไรหรอก ผมว่าไปสายบ้านมั่นแดงดีกว่าไหมอย่างเงี้ย นะ พ่อพันธุ์งามๆในตลาดนี่ก็เยอะอยู่ <laughs> เอา ลุงจวนจะเอาตัวนี้ใส่ตัวนี้นะครับเอาละสองเจ้าของทุกท่านเฉพาะตัวนี้พี่แทนบ้านมอน 25,000 บาทนะครับ เอาละทุกท่านสามตัวนี้วัวพี่บอลบ้านยูตำบลจอมผ้าเมืองห้างผานะครับ แม่เดียวไทยแม่นี้สูง ตัวนี้นะสูงทุกท่าน1.20 เมตรถึง1.25 เมตร ราคาพี่เขาเปิดนะครับแม่ไทยแม่นี้ 10,000 บาท อ่ะ 10,000 บาทแต่ถ้าท่านเอาคู่นี้วัวเจ้าของเดียวกัน คู่แม่ลูกเขาเนี่ย คู่แม่ลูกแม่ประมาณ1.20 เมตรถึง1.25 เมตรเหมือนกันนะฮะ ลูกตัวเมีย ลูกนางงามแจ่มเลยนี่ 12,000เอา จะเอาแม่เดียวหรือจะเอาคู่แม่ลูก <laughs> ราคา 12,000เอา ก็ เปิดราคาดีนะ เปิดราคาดีครับแบบนี้ วัวก่อนหน้าฝนนี่เอาไปเลี้ยงก็แป๊บเดียวก็อ้วนได้นะครับยิ่งถ้าท่านใดเสริมอาหารนี่โอ้ยยิ่งแบบนี่เลยเนี่ยดูสิแม่ไม่ขี้เหร่นะ 12,000นะครับ ผมเดาว่าประมาณสัก2 ลูก แม่ไทย ลูกเป็นลูกผสมหน่อยๆตัวเมีย 12,000ส่วนแม่นี้แม่เดียว 10,000 บาท ลองโทรหาพี่บอลเจ้าของวัวดูนะครับชอบเซตนี้ น้องออฟบ้านศพยาง ตำบลผาลาหลวงอำเภอสันติสุขคู่แม่ลูก ลูกตัวเมีย แม่คู่นี้เปิดราคาได้ น่าฟังเลย เปิดหมื่นถ้วนๆจบกันก็คงจะ แม่ คือแม่มันได้ด้วยนะแม่มันแต่ว่าแม่ไม่สูงแม่ประมาณสัก1.15 เมตรถึง1.20 เมตรแต่ว่าผมว่าหุ่นได้อยู่นะแม่เขา นี่แบบนี้นะ ราคาเปิด 10,000 บาท จบจริงมีสิทธิ์จบ 9,000 จบจริงมีสิทธิ์จบถึง 9,000 นะคู่นี้นะหรือต่ำกว่าเอา <laughs> ทุกท่าน 10,000 บาทครับราคาเปิดให้ต่อน้องออฟอยู่บ้านศพยาง ตำบลป่าลาวหลวงอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านนะครับ โอ้ยราคาวัว หลายท่านบอกราคาวัวจะขึ้นผมว่าไม่ขึ้นเหรอเห็นแล้วนะ มีโอกาสจะอ่อนลงด้วย อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะอย่าเพิ่งเสียกำลังใจนะครับมันหลายข่าวเนาะข่าวเรื่องอเมริกาบีบไทยบีบเวียดนาม เขาบีบแน่นอนนะครับเขาบีบแน่นอนตอนนี้ ประเทศใดก็ต้องนำเข้าเนื้อจากเขาทั้งนั้นนะฮะ สี่คู่แม่ลูก สี่คู่แม่ลูกเริ่มจากแม่แบบนั้นนะครับแม่แบบนั้นแม่นั้นนะขี้เหร่สุดแต่ว่าอีกสามแม่ใช้ได้ อีกสามแม่ใช้ได้แต่แม่นั้นนะให้ลูกสวยคนนี้ลูกตัวผู้เนี่ยนี่ลูกนี้ แล้วก็ <coughs> แม่นี้ <coughs> โทษทีฮะโอ้โหเสียงหาย แล้วก็คู่นี้ลูกตัวผู้ แล้วก็สองคู่นี้ด้วย พ่อนันเปิดราคาคู่ละ 9,000 บาทอะทุกท่านเห็นไหมฮะ ราคาวัวชาวบ้านที่เขามาขายราคา นี่ราคาให้ต่อด้วยนะเนี่ยแบบนี้ 9,000 คู่แม่ลูกสองคู่นี้ก็คู่ละ 9,000 ลูกสวยๆตัวนี้เป็นลูกผสมหน่อยๆเกิดจากแม่นั้นก็ 9,000 โอ้โหพระเจ้าช่วย ลูกสี่ตัวนี้เป็นลูก โทษทีนะลูกสี่ตัวนี้เป็นลูกตัวผู้ทั้งหมดนะครับเกิดจากแม่ใหญ่สุดคือแม่ข้างหลังโน้นอันนั้นอ่ะได้ถึงเมตร 3 เมตร 3 เมตร 35เลยนั่นนะ แล้วก็เนี่ย แม่นั้นเป็นแม่นะฮะเห็นไหมฮะแม่เป็นแม่ลูกผสม โอ้โหคู่ละ 9,000 เอา พ่อนันเจ้าของวัว อยู่บ้านหนองแดงอำเภอเชียงกลางนะครับท่านใดชอบวัวแบบเนี้ยนะฮะ คู่ละ 9,000 นี่สี่คู่8ตัวนี่9 4 36 36,000เอง <laughs> ให้ต่ออีกนะพ่อนะ ให้ต่ออีกใช่ไหมโอ้โหให้ต่ออีกครับผมลองโทรหาพ่อนันดูนะครับ งัว เล่คู่แม่ลูกนะครับลูกตัวเมีย งัวห้อยเชียนบ้านป่าลานโอ้โหลูกนี่แบบบั้นท้ายแบบโอ้โห <laughs> เป็นไงโชว์บั้นท้ายให้ทุกคนดูกันด้วย แม่ สุดยอดคู่นี้นะครับ เอานี่ทุกท่าน ไฮไลท์ของงานนะมั่งแบบนี้นะ ห้อยเชียนเปิดคู่แม่ลูกแจ่มๆเนี่ยนะครับ 36,000 บาทแม่เขานี่เมตร 35เป็นวัว เฟรมใหญ่ เป็นวัวเฟรมใหญ่โอ้โหลูกรู้ว่าบั้นท้ายตัวเองเด่นก็เห็นแต่บั้นท้ายเลยตอนนี้ ของจริงคู่นี้นะครับ 36,000 บาท คือผมก็ไม่รู้จะกะ จำนวนลูกมันยังไงเล่นะครับแม่มันก็ไม่มีเขาพอให้กะหรือยังไงแต่ว่าดูทรงผมว่าก็น่าจะ ผมให้เต็มที่2ลูก <laughs> ผมให้เต็มที่2ลูกนะเพราะว่าแม่เขาดูสะบักดูอะไรก็ยัง นี่ ยังไม่ยุบยังปกติยังดีอยู่ฮะเอา 36,000ได้ลูกตัวเมียสวยๆไปห้อยเชียนบ้านผาลานครับ พ่อคำบ้านดอนตาลอำเภอท่างผาเนี่ยเจ้า แม่ตัวนี้ผอมอยู่มากผอมจริงเนี่ยวัวผอมจริงนี่เจ้าของวัวกับวัวตัวนี้นะครับ จะดูฟันโอ้ยวัวแม่อย่างนี้ไม่ต้องไปดูแล้ว จะดูว่าฟันยังเหลืออยู่ไหมอย่างเงี้ย 7,500 บาทนะครับราคานะฮะ ราคาเปิด 7,500 โอ้โห ตัวนี้ได้ถึงเมตร 3เลยนะครับเนี่ย 7,500 เนี่ยเจ้าของวัวลงคำเนี่ยวันนี้ท่านมาเยอะครับมาเยอะแล้วก็ นอกจากตัวนั้นแล้วผมเดินซะหน่อยเนาะ นี่วัวลุงคำทั้งหมดแล้วครับเนี่ย คู่นี้เป็นวัวไซส์กลางน้ำหน้าฝน หนุ่มไทย2ตัว ราคา 13,000 ครับคู่นี้เปิดฟังได้เพราะว่าตัวหน้านี้มันใหญ่ นี่13,000ครับคู่นี้นะ ยาวๆลองโทรหาพ่อคำพิกัดอยู่บ้านดอนตันอำเภอท่างผาครับ